และนี่คือรถ Nissan March ปี 2011 ไปดูรีวิวกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ หนูมิลินเองค่ะ วันนี้หนูจะมารีวิวรถแทนพ่อหนูนะคะจะสวยแค่ไหนมินิมอลแค่ไหน น่ารักแค่ไหน ไปดูกันเลย และนี่ก็คือรถ Nissan March ปี 2011 ของเราค่ะ นี่เลยนะคะโห ดูข้างนอกแล้วสวย ข้างในจะสวยแค่ไหน มาดูกันเลย
Okay, let's go.
โอ้โห ข้างในสวยขนาดนี้เลย เห็นในเนี้ยดูสวยแล้วใช่ไหม พอมาดูจริงๆ สวยกว่านี้อีก เดี๋ยวเรามาลองนั่งกันเลยค่ะ โห สบายมากเลย ถ้าลูกค้ามาดูนะคะ อย่าเผลอนอนกันละกันล่ะ ซื้อก่อนค่อยนอน อุ้ยสวยจังเลย ดูข้างหลังสิคะ สวยมากเลยค่ะ ว้าว
Wow.
เรามาดูข้างหลังกันเลยนะคะ ว่าจะสวยไหม
Okay, let's go.
โอ้โห สวยเกินคาด น่านอนจังเลย
Huh?
อุ้ย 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 ลืมไป แล้วมาขายรถไม่ได้มานอน อุ้ย ลืมไป มาดูห้องเครื่องกันเลย ไปดูกัน
Wow.
สำหรับรถ Nissan March คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 1.2 ค่ะ ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ สำหรับรถ Nissan March คันนี้ดาวเพียงแค่ 999 บาท ผ่อนค่างวดเพียงแค่ 3,000 บาทเอง ที่สำคัญ ค่าจัด ค่าโอน ภาษีพรบ และประกันภัยรถยนต์ ทางหญิงและรวมรถของเราดูแลให้ค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถ Nissan March คันนี้ไปใช้งาน ติดต่อได้ช่องทางนี้เลยค่ะ คลิปต่อไปน้องมิลินจะมารีวิว รถคันไหนฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย